ถ้าคุณเจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็นคำทำนายที่ดีให้กับคุณก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหามืดแปดด้าน ไม่รู้จะหาทางออกให้กับชีวิตอย่างไร แต่คุณไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีคนที่มีปัญญานะคะ มาพาคุณออกไปจากปัญหานั้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาอุปถัมภ์ ปลดล็อกในเรื่องการเงินการทองของคุณ ไม่ว่าจะติดปัญหาอะไร คุณจะไปต่อกับชีวิตได้ และสุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และคุณจะพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีและมหาเศรษฐี พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ในแบบที่คุณไม่คาดคิด